สวัสดีครับ วันนี้ครูมพเจ้าขอรายงานเรื่องการมัลติเพล็กซ์การตรวจจับข้อผิดพลาดและการควบคุมการไหลของข้อมูลครับ เรามาดูวัตถุประสงค์ของการมัลติเพล็กซ์นะครับ การมัลติเพล็กซ์คือกระบวนการทางเทคนิคที่สร้างขึ้นมา เพื่อนำมาใช้ในการส่งข้อมูลครับ หลายตัวไปพร้อมกับการส่งข้อมูลหลายๆตัวไปในสายเดียวกันครับ ต่อไปก็เป็นหลักการทำงานของวิธีการมัลติเพล็กซ์ในรูปแบบต่างๆครับ เทคนิคการมัลติเพล็กซ์ครับจะมีอยู่ สาม วิธีครับ คือการมัลติเพล็กซ์แบบแบ่งความถี่ เอฟ ดี เอ็ม และการแบ่งการมัลติเพล็กซ์แบบแบ่งความยาวคลื่น ดับเบิลยู ดี เอ็ม และการมัลติเพล็กซ์แบบแบ่งเวลา หรือ D ที ดี เอ็ม อย่างแรกนะครับ การมัลติเพล็กซ์แบบแบ่งความถี่ จะอนุญาตให้ผู้ส่งหรือสถานีส่งจำนวนหลาย ๆ สถานี และสถานีปลายรับสามารถสื่อสารร่วมกันอยู่บนสายสัญญาณเดียวกันได้ครับ ด้วยการใช้เทคนิคแบบอนาล็อกที่เกี่ยวข้องกับแบนด์วิดท์ของลิงก์ ข้อดีข้อเสียของ เอฟ ดี เอ็ม นะครับ ผู้ส่งหรือสถานีส่งจำนวนหลาย ๆ สถานี และสถานีรับ สามารถสื่อสารร่วมกันอยู่บนสายสัญญาณเดียวกันได้ ส่วนข้อเสียของ เอฟ ดี เอ็ม นะครับ อาจจะเกิดการแทรกหรือรบกวนจากช่องทางใกล้เคียง ถ้าช่องมีความถี่จำนวนมาก สัญญาณแทรกระหว่างช่องทางก็จะมากไปด้วยครับ อันที่สองนะครับ การมัลติเพล็กซ์แบบแบ่งความยาวคลื่นครับ หรือ ดับเบิลยู ดี เอ็ม เป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการออกแบบเพื่อนำมาใช้กับสายไฟเบอร์ออปติกนะครับ ที่ส่งสัญญาณในรูปแบบของคลื่นเสียง สายไฟเบอร์ออปติกมีอัตราความเร็วในการส่งข้อมูลสูงกว่าสายเคเบิลทั่วไปนะครับ รวมถึงจะมีช่วงแบนด์วิดท์ที่กว้าง ดังนั้นการใช้สายไฟเบอร์ออปติกนั้น เป็นสายนำสัญญาณเพียงแหล่งกำเนิดเดียวที่ส่งผลต่อการสูญเสียแบนด์วิดท์ไปโดยเปล่าประโยชน์ครับ ด้วยเทคนิค ดับเบิลยู ดี เอ็ม จึงอนุญาตให้ส่งสัญญาณจากหลายแหล่งกำเนิดได้พร้อมกับได้พร้อมกันบนสายนำสัญญาณเพียงเส้นเดียวครับ ข้อดีครับของ ดับเบิลยู ดี เอ็ม นะครับ สายไฟเบอร์ออปติกที่จะที่จะใช้มีขนาดอัตราความเร็วในการส่งข้อมูลสูง และมีช่วงแบนด์วิดท์ที่กว้างครับ ส่วนข้อเสียนะครับก็ในการใช้สายไฟเบอร์ออปติกเป็นสายนำสัญญาณเพียงแหล่งกำเนิดเดียว จะส่งจะส่งผลต่อการสูญเสียแบนด์วิดท์ไปโดยเปล่าประโยชน์ครับ อันที่สามครับ การมัลติเพล็กซ์แบบแบ่งเวลานะครับ ก็จะย่อยออกเป็นสองอันนะครับ ก็คือการมัลติเพล็กซ์แบบแบ่งเวลาในรูปแบบซิงโครนัสหรือ ที ดี เอ็ม และการมัลติเพล็กซ์แบบแบ่งเวลาในรูปสถิติหรือ ที ดี เอ็ม ครับ การมัลติเพล็กซ์แบบแบ่งเวลาในรูปซิงโครนัสนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าซิงโครนัส ดี ที ดี เอ็ม ซึ่งจะอนุญาตให้ข้อมูลจากแต่ละแหล่งมาหมุนเวียนเพื่อส่งข้อมูลไปบนสายส่งข้อมูลความเร็วสูง ด้วยการใช้หลักการเดียวกันกับ Round Robin เช่น มีจำนวน N ที่เข้าพุทที่ input เข้ามา Synchronous ที ดี เอ็ม ก็จะให้ชิ้นส่วนของข้อมูล เช่นไบต์ของข้อมูล จากอุปกรณ์ส่งผ่านไปยังสายส่งข้อมูลความเร็วสูง จากนั้นก็จะให้อุปกรณ์ที่จะ input ในลำดับถัดไปส่งไบต์ข้อมูลผ่านสายส่งข้อมูลความเร็วสูงหมุนเวียนต่อไปเรื่อยๆครับ ส่วนอันที่สองการมัลติเพล็กซ์แบบแบ่งเวลาในรูปแบบสถิตินะครับ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Asynchronous ที ดี เอ็ม เป็นการมัลติเพล็กซ์เชิงสถิติที่ข้อมูลสามารถส่งร่วมกันบนสาย ในลักษณะแบบแบ่งเวลาตามความต้องการนะครับ ซึ่งออกแบบมาเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียสล็อตว่างเปล่าของสถานีที่ไม่การส่งข้อมูล ดังนั้นข้อมูลที่จะถูกส่งออกไปนะครับ ไปยังบนสายเฉพาะสถานีที่ต้องการส่งข้อมูลเท่านั้น ถึงแม้ว่า Synchronous ที ดี เอ็ม จะมีความคล้ายกับ Star ที ดี เอ็ม ตรงที่อนุญาตให้จำนวน Input หลาย ๆ Input มีความเร็วต่ำมาทำการมัลติเพล็กซ์ด้วยกันสายส่งข้อมูลเส้นเดียวที่มีความเร็วสูง แต่จะมีความแตกต่างตรงที่ Star ที ดี เอ็ม จะมีความเร็วโดยรวมของ Input เข้ามาบนสายส่งมากกว่าแบบ Synchronous ดี ที เอ็ม ที ดี เอ็ม ว่างเปล่าครับ ข้อดีของ ที ดี เอ็ม นะครับ เนื่องจากสัญญาณดิจิตอลนั้นจะมีช่วงเวลาที่แน่นอนของบิตแต่ละบิต จึงทำให้สามารถมัลติเพล็กซ์แบบแบ่งเวลาให้มีความสอดคล้องกับเวลาของบิตได้ ส่วนข้อเสียนะครับที่ข้อเสียของ ที ดี เอ็ม การมัลติเพล็กซ์แบบนี้จะเกี่ยวกับอัตราความเร็วของตัวกลางส่งข้อมูลเป็นสำคัญ โดยสัญญาณที่มีอัตราความเร็วต่ำต้องนำสัญญาณหลาย ๆ สัญญาณมามัลติเพล็กซ์รวมกันจึงจะได้สัญญาณที่มีอัตราความเร็วสูง ต่อไปเป็นรายละเอียดและสาเหตุของสัญญาณรบกวนชนิดต่าง ๆ นะครับอันอย่างแรกนะครับคือ thermal noise ก็คือการป้องกันได้ด้วย การใช้อุปกรณ์กรองสัญญาณนะครับสำสำหรับสัญญาณอนาล็อก หรืออุปกรณ์ปรับสัญญาณสำหรับสัญญาณดิจิตอลครับ อันที่สองก็ impulse noise เป็นการป้องกันสัญญาณรบกวนชนิดนี้ สามารถป้องกันได้ด้วยการใช้อุปกรณ์กรองสัญญาณพิเศษที่ใช้สำหรับสัญญาณอนาล็อก และอุปกรณ์ประมวลผลสัญญาณดิจิตอลที่ใช้สำหรับสัญญาณดิจิตอลครับ อันที่สามก็ crosstalk เป็นการป้องกันสัญญาณรบกวนชนิดนี้สามารถป้องกันได้ด้วยใช้สายสัญญาณที่มีฉนวนหรือมีชิวเพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนครับ อันที่สี่ก็ Echo คือการป้องกันสัญญาณรบกวน Echo นี้สามารถป้องกันได้โดยได้โดยใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า Ter Echo ส่วนต่อไปครับก็คือ Terminator เช่นในระบบเครือข่ายท้องถิ่น ที่ใช้สายจะต้องใช้อุปกรณ์ Terminator ปิดที่ปลายสายทั้งสองฝั่งเพื่อทำหน้าที่ ป้องกันการสะท้อนกลับมาครับ ส่วนอันที่ห้าอันที่หก ก็คือ Jitter นะครับ สามารถป้องกัน ได้ด้วยการเลือกใช้วงจรอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ Repeater ครับ ต่อไปเป็นเทคนิควิธีการตรวจจับข้อผิดพลาดนะครับ ตามหลักการแล้วเครือข่ายจะต้องสามารถถ่ายโอนข้อมูลจากอุปกรณ์หนึ่งไปยังอุปกรณ์ อื่นๆได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์ แต่เครือข่ายไม่สามารถรับประกันถึงข้อมูลที่จะส่งว่าปลายทาง จะเป็นข้อมูลที่เหมือนกับต้นทางที่ส่งมาหรือไม่นะครับ ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่ข้อมูลอาจผิดเพี้ยนไปจากเดิมในระหว่างการเดินทาง อันเนื่องมาจากการถูกรบกวนจากปัจจัยแวดล้อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการลดทอนของสัญญาณ หรือถูกสัญญาณรบกวนแทรกซ้อน เข้ามาระหว่างการเดินทาง สิ่งเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อข้อมูลโดยตรงทำให้บิตข้อมูลอาจถูกลบล้างไปบิตใดบิตหนึ่งหรือหลายๆบิตก็เป็นไปได้ อย่างไรก็ตามเครือข่ายที่ดีต้องมีความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีกลไกในการตรวจจับเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น ซึ่งตามปกติ การตรวจจับข้อผิดพลาดและการแก้ไข ถูกนำมาใช้งานบน ชั้นสื่อสื่อสาร Data Link และชั้นสื่อสาร Transport โดยวิธีการใช้รหัสตรวจจับข้อผิดพลาด มีหลายวิธีด้วยกันก็คือ การใช้บิตตรวจสอบ การหาผลรวมและการใช้วิธีครับ ซี อาร์ ซี อันที่เจ็ดนะครับจะเป็น บทของการการคำนวณเพื่อตรวจสอบข้อผิดพลาด ได้ทั้งวิธี Parity Check และ ซี อาร์ ซี ครับ การตรวจสอบการใช้บิตตรวจสอบนะครับ หรือ Parity Check อย่างแรกเราก็จะมาดูกันที่การตรวจสอบบิตภาวะคู่ เป็นการเพิ่มบิตตรวจสอบศูนย์หรือหนึ่งรวมกับบิตข้อมูลและนำบิตจำนวน และนับจำนวนบิตหนึ่งทั้งหมดให้ได้จำนวนคู่ครับ แล้วก็จะเป็นการตรวจสอบบิตภาวะคี่ เพิ่มบิตตรวจสอบศูนย์หรือหนึ่ง รวมกับบิตข้อมูลแล้วนับจำนวนบิต หนึ่งทั้งหมดให้ได้จำนวนคี่ครับ เราก็จะมาพิจารณาตารางที่หนึ่งนะครับ ที่ฝ่ายส่งจะทำการส่งข้อมูล ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ซึ่งเป็นข้อมูลต้นทาง โดยใช้วิธีการตรวจสอบบิตแบบภาวะคู่ และส่งไปยังปลายทาง จากนั้นปลายทางก็จะทำการตรวจสอบบิต ด้วยวิธีเหมือนกัน โดยสังเกตได้ว่าในบรรทัดที่สองของตาราง นั้นจะเกิดข้อผิดพลาดในข้อมูลที่บิต บิตหนึ่งมีค่าเปลี่ยนแปลงไปจึงทำให้ผลของการตรวจจับได้ข้อผิดพลาดในข้อมูลแล้วครับ ดังตารางนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายบรรพตนอทิมนะครับ จะออกมานำเสนอต่อจากเพื่อนคนที่แล้วนะครับ การตรวจจับข้อผิดพลาดหรือด้วยวิธีการใช้บิตตรวจสอบนั้นนะครับ มีข้อเสียเช่นกัน โดยจะเห็นว่าจากตัวอย่างตารางที่หนึ่งนะครับ เป็นเพียงตัวอย่างที่ข้อมูลเกิดการเปลี่ยนแปลงเพียงบิตเดียวนะครับ จึงทำให้เราสามารถตรวจสอบได้พบถึงข้อผิดพลาด แต่การตรวจสอบจะไม่พบข้อผิดพลาดเลย หากข้อมูลผิดพลาดจำนวนสองบิตนะครับ หรือเกิดข้อผิดพลาดหลาย ๆ บิตที่เป็นเลขคู่นะครับ ดังตารางที่สอง การใช้วิธี ซี อาร์ ซี นะครับ จากหลาย ๆ วิธีที่ได้กล่าวมาไว้ข้างต้นนะครับ จะพบว่ามีข้อเสียตรงที่ไม่สามารถตรวจสอบจับข้อผิดพลาดได้นะครับ ในบางกรณี โดยเฉพาะข้อผิดพลาดแบบหลายบิต หรือเรียกว่า Boost Error นะครับ จึงทำให้ความน่าเชื่อถือลดลงนะครับ ดังนั้นจึงเกิดวิธีการตรวจสอบจับข้อผิดพลาดแบบ ซี อาร์ ซี นะครับ ซึ่งเป็นวิธีหนึ่งที่นิยมใช้บนเครือข่ายท้องถิ่นนะครับ และจัดได้ว่าเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า สอง วิธีแรกนะครับ เนื่องจากสามารถตรวจจับข้อผิดพลาดได้ครอบคลุม และแน่นอนกว่านะครับ โดยเฉพาะ ซี อาร์ ซี สามสิบสอง บิตนะครับ มีอัตราความแน่นอนในการตรวจจับข้อผิดพลาดได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้า เปอร์เซ็นต์นะครับ จึงนิยมนำมาใช้บนเครือข่าย แลนอินเทอร์เน็ตนะครับ ข้อสังเกตก็คือข้อผิดพลาดแบบ Single Bit นะครับ จะมีโอกาสเกิดบ่อยขึ้น Boot Error นั้นจะเกิดขึ้นแบบชั่วเล็กหรือนานๆครั้งนะครับ ซึ่งเป็นที่ผิดการตรวจจับข้อผิดพลาดในลักษณะนี้นะครับ จะตรวจจับได้ยากกว่าแบบการใช้สื่อกลางส่งข้อมูลนะครับ ที่มีอัตราการผิดพลาดต่ออย่างสายไฟเบอร์นะครับ อัตราการผิดพลาดของข้อมูลลดได้นะครับ หลักการของ ซี อาร์ ซี นะครับ ใช้รหัสโพลีโนเมียลนะครับ ซึ่งมีข้อกำหนดว่าบิตซ้ายสุดและบิตขวาสุดจะต้องมีค่าเป็นหนึ่งเสมอนะครับ อีกทั้งรหัสโพลีโนเมียลนะครับ จะต้องมีจำนวนบิตน้อยกว่าจำนวนบิตของข้อมูลคณิตศาสตร์โพลีโนเมียลนะครับ จะเป็นลักษณะแบบมอดูโลสองนะครับ ซึ่งจะไม่มีการใช้ carry bit นะครับ ทั้งการบวกและการลบหรือเป็นในลักษณะ exclusive โอ อาร์ นั่นเองนะครับ โดยบิตที่นำมาบวกหรือลบกันนะครับ หากบิตตรงกัน ผลที่ได้จะเท่ากับศูนย์นะครับ ในขณะที่บิตต่างกัน ผลที่ก็ได้จะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นไปตามลักษณะดังตารางข้างล่างนี้นะครับ สาเหตุนะครับที่จำเป็น มีการควบคุมการไหลของข้อมูล และก็วิธีการดำเนินการควบคุมข้อผิดพลาดนะครับ ในการสื่อสารระหว่าง กันบนเครือข่ายนะครับ ข้อผิดพลาดอาจเกิดขึ้นได้จากปัจจุบัน ปัจจัยต่างๆนะครับ รวมถึงสัญญาณรบกวนที่อาจก่อให้เกิดไม่สมบูรณ์ในระหว่างการสื่อสารนะครับ โดยสาเหตุที่ต้องมีการควบคุมการไหลของข้อมูล และการควบคุมข้อผิดพลาด ก็เนื่องมาจากนะครับหนึ่งคือ ในกรณีที่ฝั่งส่งและฝั่งรับสื่อสารอยู่บนความที่แตกต่างกันนะครับสองนะครับ จะทำการตอบโต้กันอย่างไร หากเฟรมข้อมูลที่ส่งไปนั้น เกิดการสูญเสียนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ หากฝั่งรับไม่ได้ไม่รู้ว่าข่าวสารส่งมาถึงตนหรือไม่นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเฟรมข้อมูลของฝั่งส่งนั้นเกิดความเสียหายนะครับ การควบคุมการไหลของข้อมูลนะครับ คือการ คือกลุ่มของวิธีการที่จะบอกฝั่งส่งว่าจะสามารถส่งข้อมูลจำนวนเท่าใดก่อน ที่จะได้รับการรับรองจากฝั่งรับนะครับ โดยการควบคุมนี้นะครับ จะต้องมี มิให้ฝั่งรับเกิดการรับข้อมูลจาก จนท่วมล้นเกินไปนะครับ เนื่องจากอุปกรณ์ฝั่งรับนะครับ อาจมีความเร็วค่อนข้างจำกัดนะครับ รวมถึงขีดความสามารถในการ ด้านการประมวลผลของข้อมูลที่ทยอยเข้ามานะครับ กล่าวคือมีข้อจำกัด ขนาดหน่วยความจำนะครับ ที่จะต้องคอยจัดเก็บข้อมูลที่หลั่งไหลเข้ามาเพื่อประมวลผลนะครับ โดยอุปกรณ์ฝั่งรับจะต้องแจ้งให้อุปกรณ์ฝั่งส่งนะครับก่อนที่ขอบเขตการรับข้อมูลถึงขีดจำกัด และจะร้องขอให้ฝั่งส่งทยอยส่งข้อมูลในปริมาณน้อยลงนะครับหรืออาจหยุดการส่งเฟรมข้อมูลชั่วคราวนะครับ การควบคุมการไหลของข้อมูลนี้นะครับ จะดำเนินการเกี่ยวกับการกำหนดแผนเฟรมต่างๆ ที่ต้องการส่ง นะครับ ส่งเฟรมเมื่อใด เฟรมที่จะส่งสิ้นสุดเมื่อใดนะครับ ประเภทของการควบคุมการไหลของข้อมูลนะครับ นี้นะครับ สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับ คือหนึ่งการควบคุมการไหลของข้อมูลด้วยวิธีการหยุดและรอนะครับ สองคือการควบคุมการไหลของข้อมูลด้วยวิธีการเลื่อนหน้าต่างนะครับ การการการดำเนินการนะครับ ควบคุมข้อผิดพลาด เมื่อฝั่งรับตรวจสอบข้อผิดพลาดจากข้อมูลที่ส่งมานะครับ ฝั่งรับสามารถดำเนินการกับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้สามกรณีคือครับ หนึ่งคือไม่ต้องการดำเนินการใด ๆนะครับ จะปล่อยเฟรมข้อมูลที่ผิดพลาดไป ไปแล้วให้ชั้นสื่อสารที่อยู่เหนือฝ่าไปจัดการแทนนะครับสองคือแจ้งกลับไปยังฝั่งส่งให้รับทราบนะครับ เพื่อให้ฝั่งส่งทำการส่งข้อมูลส่วนที่เสียหายมาให้อีกครั้งนะครับ สามนะครับ การตรวจ แก้ไขข้อผิดพลาด จะดำเนินการแก้ไขข้อผิดพลาดที่ฝั่งรับเองนะครับ โดยไม่ต้องให้ฝั่งส่ง ข้อมูลมาใหม่นะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ซับซ้อนกว่าวิธีทั้งหมดนะครับ สำหรับข้อผิดพลาดที่ตรวจพบนั้น สามารถแบ่งเป็นชนิดของข้อผิดพลาดสองชนิดคือ หนึ่ง เฟรมสูญเสีย คือเฟรมข้อมูลที่ส่งไปยังถึงปลายทาง ซึ่งอาจเกิดสาเหตุของสัญญาณรบกวนที่ทำให้เฟรมข้อมูลเสียหายได้นะครับ สองคือเฟรมชำรุด คือเฟรมสามารถส่งไปถึงปลายทางได้ บางส่วนเกิดการเปลี่ยนแปลงระหว่างการส่งนะครับ โดยทั่วไปการควบคุมข้อผิดพลาดจะตั้งอยู่บนพื้นฐานนะครับ ของส่วนประกอบดังนี้นะครับ คือการตรวจจับข้อผิดพลาดคือ ปลายทางจะมีการนำเฟรมที่รับมานะครับ ตรวจจับข้อผิดพลาดด้วยเทคนิคต่างๆ ดังนี้นะครับ หนึ่งคือการต้อนรับ เอ ซี เค ปลายทางจะต้อนรับ เอ ซี เค นะครับ เมื่อได้รับข้อมูลอย่างสมบูรณ์ โดยปราศจากข้อผิดพลาดใดๆนะครับ สองคือการส่งข้อมูลรอบใหม่หลังจากการรอจนหมดเวลานะครับ ฝั่งส่งจะทำการส่งเฟรมข้อมูลนะครับ รอบใหม่ให้ทันทีเลยนะครับ ในกรณีที่ปลายทางไม่ได้รับการตอบรับนะครับครับภายในเวลาที่กำหนดนะครับ การตอบรับ เอ็น เอ เค นะครับ และการส่งข้อมูลรอบใหม่นะครับ ปลายทางจะมีการตอบรับ เอ็น เอ เค นะครับ กลับมายังฝั่งส่งในกรณี มีข้อผิดพลาด เมื่อฝั่งส่งได้รับการตอบรับ เอ็น เอ เค นะครับ ก็จะทราบว่า ข้อผิดพลาดนั้นสมบูรณ์ ก็จะดำเนินการส่งเฟรมข้อมูลไปรอบใหม่นะครับ ขอ ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ